สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เฮาก็สิมาแนะนำสินค้าในแบรนด์ของเฮาเองเนาะค่ะเนาะ นี่เลยค่ะ สินค้าของแบรนด์เฮาเองเนาะค่ะเนาะนี่เลยอ่า นี่ค่ะ อืม นงลักษณ์ไส้กรอกอีสานเด้อค่ะเด้อนงลักษณ์ไส้กรอกอีสานเป็นไส้กรอกหมูล้วนหมูแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเนาะอ่าเป็นหมูแท้หมู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ อ่าค่ะ หนึ่งแพ็คเนาะค่ะขนาดห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยบาทเด้อค่ะเด้อหนึ่งแพ็คหนึ่งร้อยบาทค่ะได้หลายเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะห้าร้อยกรัมค่ะ อ่าเมนูที่หลายๆคนติดใจเนาะค่ะเนาะปิ้งย่างอบทอดเนาะค่ะอ่า หลายๆคนติดใจซื้อไปเป็นของฝากของต้อนญาติพี่น้องยามกลับบ้านหรือยามมีญาติพี่น้องมาเนาะค่ะเนาะซื้อไปฝากกันได้เนาะค่ะเนาะซื้อไปติดตู้ติดครัวไว้ อ่าหลายคนบอกว่ามักหลายติดใจหลายนงลักษณ์ไส้กรอกอีสานเนาะค่ะอ่ามันบ่เปรี้ยวเนาะค่ะเนาะบ่ผสมข้าวบ่ได้ผสมวุ้นเส้นเนาะค่ะเนาะอ่าเป็นไส้กรอกหมูล้วนๆนะคะนี่นี่ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่เฮาแช่ฟรีซไว้เนาะค่ะเนาะแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วที่แช่ฟรีซแช่มาแล้ว แบบสำเร็จรูปที่บ่ทันได้แพ็คเฮามันหมดแล้วนะคะเนาะเฮาบ่ได้เอามาให้หลายๆคนได้เบิ่งแล้วเดี๋ยวมื้อหลังเนาะค่ะเนาะเฮาสิมารีวิวให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะที่เป็นบ่ทันได้แพ็คเนาะค่ะ อ่าจะตอนนี้มันมีแค่ ที่แพ็คแล้วเนาะค่ะอ่า กะหลายๆคนติดใจมักหลายฝากกันสั่งฝากกันซื้อเนาะค่ะเนาะออเดอร์ก็มาเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อบ่แม่นว่าบ่มีออเดอร์ออเดอร์มาเรื่อยๆอ่าเฮาก็ขายมาจะสองปีแล้วค่ะเนาะ สองปีแล้วสำหรับไส้กรอกอีสานเนาะค่ะนงลักษณ์ค่ะ อ่า เป็นแบรนด์ของแอดมินเองเด้อค่ะเด้อแบรนด์ของแอดมินเอง อ่าส่วนมากเฮาก็สิขายผ่าน Facebook เนาะค่ะเนาะขายผ่าน Facebook อ่าผ่าน ไลน์ เนาะค่ะเดี๋ยวแอดมินสิปักอ่า Facebook ปักลิงก์ปัก ไลน์ ที่สามารถอ่าสั่งซื้อได้ไว้ให้นำเนาะค่ะเนาะ นงลักษณ์ไส้กรอกอีสานนี่มันเป็นมีแต่หมูล้วนเนาะค่ะเนาะลูกค้าก็เลยมักเนาะค่ะลูกค้าก็เลยมักหลายๆคนติดใจเนาะค่ะ หลายๆคนฝากกันสั่งซื้อมาบอกว่าอ่าหมู่ฝากแหน่ญาติฝากแหน่หรือไผฝากแหน่เนาะค่ะเนาะเขาเจ้าอยู่ไกลเนาะค่ะเนาะ อ่าแม่ค้าอยู่ในนิคมอมตะซิตี้ปลวกแดงระยองเด้อค่ะเด้อ อ่า แม่ค้าก็สิส่งได้ประมาณอยู่แถวอ่า ป่ามะพร้าวซอยหางแก้วเนาะค่ะเนาะมาบยางพรสะพานสี่ห้วยป่าบ่อวินเนาะค่ะเนาะปุ่มปามเขาไม้แก้วโค้งสะเก็ดเนาะค่ะอ่าเสาสูงเนาะค่ะ อยู่ในละแวกแถวๆนี้แหละค่ะที่ไปส่งเนาะค่ะเนาะก็เฮาส่งฮอดหน้าห้องหน้าบ้านหน้าโรงงานเลยค่ะ อ่าหน้าโรงงานเฮาส่งไว้หน้าป้อมรอปภเนาะค่ะเนาะส่วนมากเขาสิส่งไว้รอบป้อมรอปภให้เนาะค่ะ อ่านี่ค่ะ ผู้ใดอยากสั่งซื้อก็ทักทายกันมาได้เด้อค่ะเด้อ บ่ทันได้ซื้อก็สอบถามมาไว้ได้ค่ะ อ่า สอบถามมาไว้ก่อนก็ได้ อ่า หรืออยากรับในราคาเรตก็ลองทักมาถามเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เรตราคาส่งเนาะค่ะ สำหรับอยากเอาไปขายเนาะค่ะ แต่ตอนนี้ก็ทันได้มีแบบ เรายังทันได้มีไผรับไปขายต่ออยู่เนาะค่ะ เราก็ขายกันเองค่ะ นี่ค่ะ นงลักษณ์ไส้กรอกอีสานเด้อค่ะเด้อ ฝากไว้นำแหน่ อ่า หลายๆคนติดใจ หลายๆคนมักหลาย บอกว่าแซ่บหลายเนาะค่ะเนาะ เราก็บอก เราก็การันตีได้เลยค่ะ อ แซ่บอีหลีค่ะ อร่อยชัวร์เนาะค่ะเนาะ หมูแท้บ่จกตาบ่หลอกตาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้โม้นำเนาะค่ะ อืม รับประกันความอร่อยแซ่บ ความแซ่บความนัวเนาะค่ะ อ่า สำหรับนงลักษณ์ไส้กรอกอีสานเด้อค่ะ อ่า หนึ่งแพ็คห้าร้อยกรัม หนึ่งร้อยบาทนะคะเด้อ ย้ำเด้อค่ะเด้อ หนึ่งแพ็คห้าร้อยกรัม หนึ่งร้อยบาท นี่ อ่า ใครสนใจทักมาถาม ทักมาซื้อได้เด้อค่ะเด้อ ก็ฝากไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ แบรนด์ของแอดมิน แบรนด์ของเราเองเนาะค่ะเนาะ แบรนด์ของเราเอง อ่า ก็ฝากไว้นำแหน่เนาะค่ะ อ่า ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ อ่า เพื่อเราสิได้พัฒนาในคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะ ก็เรียนรู้กันไปเนาะค่ะเนาะ แก้ไขกันไปทีละนิดทีละหน่อย อ่า จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเราจะปักลิงก์ไลน์สำหรับในการสั่งซื้อสินค้าไว้ให้เนาะ อ่า เราก็บ่ได้ขายแค่ อ่า ไส้กรอกอีสานเด้อค่ะ แม่ค้าก็มีครีมหยังอยู่ แต่ว่ามื้อนี้จะมาแนะนำในแบรนด์ของเจ้าของเองเด้อค่ะเด้อ นี่ก็นี่เป็นแบรนด์ของแอดมินเองค่ะ ของแม่ค้าเอง นงลักษณ์ไส้กรอกอีสานค่ะ อ่า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ